มื้อนี้ลุนพาทุกคนมาเบิ่งธรรมศาสตร์เนาะ ธรรมศาสตร์ยามแลงเด้อ ประมาณ 5 โมงแลงเด้อทุกคนเด้อ ลุนพาทุกคนมาเก็บปูเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ลุนให้ทุกคนเบิ่งธรรมศาสตร์เนาะทุกคน นี่ มันจะมีທົ່งนาเนาะทุกคน เพราะว่าฝนหากะตกเช้าเนาะ มันจะมีน้ำเนาะ นี่ทุกคน ปูนะ ปูมีลูกบ่ทุกคน ลูกกะปู